เขาแบ่งผมไม่ี่ไงเพราะว่าน้องเขาขออนุญาตได้ไหมรับตาครับยาปากกยาปากยาปาก อย่ากลมหน้าอย่ากลบหน้าแม่ครับแม่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแม่ช่วยหน่อยยังไงหน้าขึ้นยังไงหน้าขึ้นช่วยแบบว่าช่วยหลังใจเขามองเขามองแม่ไงสวยจังเลยไหนเขามองแม่เขามองแม่เขามองแม่อโอ้มาแม่ไม่ตัดตรงนี้หลับตาอย่าเข้าตาหลับตาหลับตาลูกโอเคหลับตาแล้วกูปากไปใชเข้าปากไปทั้งแม่ปากเราอย่างนี้ด้วยเออ จะเข้าปากหลับตาตรงนี้มันก็โดนตาใสใช่ไหมช่างเนี้ยมันอยู่เห็นไหม สวยจริงๆเลยสวยไหมสวยจริงๆเลยหลางใครแล้วเนี่ยน่ารักสุดๆเลยเกมชาลอนครับตัดฟรีครับตัดฟรีไข่เกมนิดเลย ต้องเล้ยตัดน้องตัดให้ตลอดเลยจะไม่ใช่ปัญหาไม่ไม่พูดถึงว่าเขาคงไม่เปไตน,นตัดที่อื่นไม่ได้แต่มาตัดพวกทรงไดฟาละอะไรนั่นเราทำไม่เป็นหรอก <c oughs> ไดวาละ <c oughs> คืออะไรที่มันรอน <c oughs> อะไรแบบนั้นเขาโต่พี่สาวนู <c oughs> ม่มเด็กนักเรียนตัดเด็กนักเรียนมันก็ไม่ตัด